มันตรังสีครับ
ก็เนี่ยสิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
มาดูกัมมันตรังสี กัมมันตรังสีคืออะไรคะ หนูไม่บอกว่าหนูอยากเรียนเรื่องอะไรครูก้องก็สอนตามลำดับของครูก้องไปอย่างนี้นะ กัมมันตรังสีคือ ธาตุที่อะตอมภายในธาตุนั้นมันไม่เสถียร ครูก้อง ครูก้องขยายภาพที่อะตอมเลยนะครับ อะตอมกัมมันตรังสีเป็นยังไง อะตอมกัมมันตรังสีนั้นเป็นอะตอมที่ ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ยถ้าจินตนาการโครงสร้างอะตอมแบบโครงสร้างแบบโบมันดูง่ายดีตรงนี้นิวเคลียสถูกไหมครับ แล้วก็รอบล้อมด้วยฮัลโหล สักครู่นะครับ ฮัลโหลเอาล่ะ ตรงนี้เป็นนิวเคลียสนะครับแล้วถูกรอบล้อมด้วยอะไรครับครูก้องเขียนเป็นชั้นของอิเล็กตรอนแล้วกันนะครับก็มีอิเล็กตรอนโคจรรอบๆอยู่ นี่อิเล็กตรอนโอเคนะครับ เอาละ อะตอมกัมมันตรังสีนั้นเป็นอะตอมที่นิวเคลียสมันไม่เสถียร นิวเคลียสเนี่ยไม่เสถียร วิธีการสังเกตว่านิวเคลียสเสถียรหรือไม่เสถียรครูก้องจะบอกว่ายิ่งจำนวนนิวตรอน มากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเสถียรน้อยลงเท่านั้น ยิ่งเสถียรน้อยลง จำนวนนิวตรอนมากขึ้นอะตอมนั้นโดยเฉพาะที่นิวเคลียสยิ่งเสถียรน้อยลง นั่นคือถ้าพูดภาษาชาวบ้านคืออะตอมกัมมันตรังสีคืออะตอมที่นิวเคลียสไม่เสถียร เมื่อไม่เสถียรนั่นคือมันมีพลังงานที่มันเก็บสะสมไว้มากเหลือเกินหนูอยากรู้ว่าทำไมนิวตรอนมันมีมากแล้วถึงไม่เสถียรไปอ่านเพิ่มเติมใน ฟิสิกส์อะตอมขั้นสูงเอานะครับ เอาละ เมื่อมันมีพลังงานที่เก็บเก็บไว้มากแล้วก็ไม่เสถียรมันจะพยายามทำให้ตัวเองเสถียรโดยการทำไงลูกเอ๋ย มันก็จะ ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกมา นิวเคลียสนะ นิวเคลียสจะปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกมาสิ่งที่ปลดปล่อยอย่างนี้เรียกว่ากัมมันตภาพรังสี กัมมันตภาพรังสี โดยที่กัมมันตภาพรังสีที่ปล่อยออกมาจะแบ่งเป็นสองพวกคือพวกรังสี กับพวกเอานี้ดีกว่าเปลี่ยนคำว่าเป็นอย่างนี้ดีกว่า แบ่งเป็นสองพวกคือพวกที่เป็นอนุภาค อนุภาคคืออะไรครับมีมวล กับอีกพวกหนึ่งคือพวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่มีมวลนี้ ไม่มีมวล ครูก้องเรียกรวมๆทั้งอนุภาคและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าว่ารังสีแล้วกันนะเรียกสั้นๆว่ารังสีนะครับ เพราะฉะนั้นอะตอมกัมมันตรังสีนั้น นิวเคลียสไม่เสถียรมันปล่อยอะไรออกมาครับ มันก็จะพยายามปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกมาเพื่อให้มันเสถียรมากขึ้นสิ่งที่ปลดปล่อยออกมาเรียกว่ากัมมันตภาพรังสีหรือเรียกสั้นๆว่ารังสีรังสีแบ่งเป็นสองพวกคือพวกอนุภาคกับพวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โอเคนะคะ มาต่อกัน อาจารย์แล้วหนูจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าอะตอมไหนเป็นกัมมันตรังสีอะตอมไหนไม่เป็นอะตอมกัมมันตรังสี วิธีการสังเกตครับ อะตอม ที่มี เลขอะตอม ตั้งแต่ แปดสิบสี่ ถ้าใช้คำว่าตั้งแต่แสดงว่ารวมด้วยนะครับมีเลขอะตอมตั้งแต่แปดสิบสี่เป็นต้นไป ทุกไอโซโทปรู้จักไอโซโทปกันแล้วใช่ไหมครับ ไอโซโทปคืออะตอมชนิดเดียวกันแต่มีจำนวนนิวตรอนไม่เท่ากัน อะตอมชนิดเดียวกันต้องมีอะไรเท่ากันครับถามนิดนึง อะตอมชนิดเดียวกันอะไรในอะตอมที่บ่งบ่งบอกหรือแสดงความเป็นตัวตนของชนิดนั้นๆออกมาครับ จำนวนโปรตอนในอะตอมก็คือเลขอะตอมนั่นเองอันนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะครับไม่ทวนกันแล้วนะแต่พูดให้ฟังนิดนึงนั่นคือจำนวนโปรตอนในอะตอมเป็นตัวบอกว่าอะตอมนั้นเป็นอะตอมชนิดอะไรเช่นอะตอมคาร์บอน อะตอมใดเป็นคาร์บอนแสดงว่ามีโปรตอนกี่ตัวหกตัว อะตอมออกซิเจนมีโปรตอนกี่ตัวคะแปดตัวอะตอมใดก็ตามมีโปรตอนแปดตัวเป็นอะตอมออกซิเจนไม่ว่านิวตรอนจะมีกี่ตัวก็ตามอิเล็กตรอนจะมีกี่ตัวก็ตามแต่ถ้าโปรตอนมีแปดตัวเราเรียกว่าอะตอมออกซิเจน นั่นคือจำนวนโปรตอนในอะตอมเป็นตัวบ่งบอก เอกลักษณ์ของมันว่าเป็นอะตอมชนิดไหนส่วนไอโซโทปเป็นยังไงครับ อะตอมชนิดเดียวกัน นั่นคือมีอะไรเท่ากันครับถ้าครูก้องบอก อะตอมสองอะตอมมีอะตอมสองอะตอมเป็นอะตอมชนิดเดียวกันแสดงว่ามีจำนวนโปรตอนเท่ากันแต่ถ้ามันมีจำนวนนิวตรอนไม่เท่ากันเราเรียกว่ามันเป็นไอโซโทปกันโอเคนะครับ งั้นอะตอมที่เป็นไอโซโทปกันก็คืออะตอมชนิดเดียวกันแต่มีจำนวนนิวตรอนไม่เท่ากันอันนี้ของเดิมนะไม่ย้อนกลับไปมากนะนะครับ อะตอมที่มีเลขอะตอมตั้งแต่แปดสิบสี่เป็นต้นไป ทุกไอโซโทป ทุกไอโซโทปเป็นกัมมันตรังสี แต่ถ้าอะตอมที่มีเลขอะตอมน้อยกว่าแปดสิบสี่ มาอีกหน้าดีกว่า ส่วนอะตอมที่มี เลขอะตอม น้อยกว่า แปดสิบสี่ จะมีบางไอโซโทปเท่านั้น บางไอโซโทป เท่านั้น ที่เป็น กัมมันตรังสี ยกตัวอย่างเช่น คาร์บอนสิบสอง คาร์บอนสิบสองนี่เขียนย่อย่อมาจากอะไรครับย่อจาก ซี หก สิบสอง อย่างเงี้ย คาร์บอนสิบสองย่อมาจาก ซี หก สิบสอง คาร์บอนสิบสองตัวเนี้ยมีโปรตอนกี่ตัวครับลองเทียบดูหน่อย โปรตอนหกตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ โปรตอนบวกนิวตรอนเท่ากับสิบสองงั้นนิวตรอนเท่ากับเท่าไหร่ครับหกถูกไหมครับเอาสิบสองลบหกถูกไหม ไอโซโทปนี้เป็นไงครับ เสถียร ไอโซโทปนี้เสถียรและเป็นไอโซโทปของอะตอมคาร์บอนที่มากที่สุดในธรรมชาติ ที่มากที่สุดในธรรมชาติอะตอมคาร์บอนที่หนูเจอในธรรมชาติเนี่ยไอโซโทปสิบสองเนี่ยเจอมากที่สุดในธรรมชาติ ทีนี้ ในธรรมชาติยังมีคาร์บอนไอโซโทปไหนอีกล่ะมีทั้งคาร์บอนสิบสามและคาร์บอนสิบสี่ ยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะตรงนี้อาจจะมีถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้อาจจะประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ก็อาจจะประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะ หนูเรียนมาแล้วนะครับเอาละ สองไอโซโทปนี้คาร์บอนสิบสองคาร์บอนสิบสามเป็นอะไรครับเป็นอะตอมคาร์บอนที่เสถียรแต่ไอคาร์บอนสิบสี่เนี่ยในธรรมชาติเนี่ย มันไม่เสถียร ไอตรงเนี้ยเป็นกัมมันตรังสี ไอพวกนี้ต้องอาศัยการจำเอา ว่าไอโซโทปของธาตุอะไรธาตุอะไรในไอโซโทปไหนที่เป็นกัมมันตรังสีไอโอดีนบางไอโซโทปก็เป็นกัมมันตรังสีแต่ตัวที่ควรจำได้คือคาร์บอนสิบสี่เพราะใช้บ่อยมาก นะครับ โคบอลต์บางไอโซโทปก็เป็นกัมมันตรังสีนะครับ ประเด็นคือตรงนี้ ประเด็นคือตรงนี้อะตอมที่มีเลขอะตอมตั้งแต่แปดสิบสี่เป็นต้นไปทุกไอโซโทปเป็นอะไรครับกัมมันตรังสีก็ไปดูครับมีอะไรบ้าง ตารางธาตุมีกันหรือยังคะ มีไหมตารางธาตุ มีใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม มีนะครับ ฟ้า ตารางธาตุไม่มีเนาะ ครูก้องเคยปริ้นตารางธาตุให้เนาะอืมเห็นไหมไม่สำคัญคนเราไม่เก็บรักษาให้เลย อืม เก็บไว้บ้านครับไว้หัวนอนเลยใช่ไหมครับ ใต้หมอนใช่ไหม อืม วันนี้สวยนะ เลขอะตอมตั้งแต่แปดสิบสี่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมอันนี้โพโลเนียมไม่ใช่พลูโตเนียมนะครับโพโลเนียม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูก้องจะแรงเงาอะตอมที่มีเลขอะตอมตั้งแต่แปดสิบสี่เป็นต้นไปตรงนี้ครูก้องจะทำลูกศรชี้ไว้ว่าควรจำ นะครับ โพโลเนียม แอสตาตีน แลนนอน แฟรนเซียมแลเดียมแล้วก็ แอคติเนียมแล้วก็กระโดดมานี่ ทั้งแถบเลยตรงนี้ทุกอะตอมเป็น ทุกไอโซโทปของอะตอมแต่ละชนิดเป็นกัมมันตรังสีหมดเลย เนี่ยเป็นเม็ดชาร์จ ทุกไอโซโทปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนเคมีแล้วมันมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอะตอมเหล่านี้เราจะแยกมันออกไปเลยไปเรียกไปเรียนมันอีกพวกหนึ่งเลยแยกไปอีกพวกหนึ่งแล้วค่อยไปเรียนกับมันอีกพวกหนึ่งเลยเหตุผลเพราะว่ามันเป็นกัมมันตรังสี นะครับครูก้องจะวงกลมตัวที่ควรจำไว้นะครับ โพโลเนียมแลนนอน แฟรนเซียม แรเดียม แล้วก็ ทอเรียม เนี่ย ในพวกนี้ควรจำ นะครับควรจำอะไรครับควรจำเลขอะตอมมันนะครับควรจำเลขอะตอม แต่ถ้าใครเขียนตารางธาตุได้ก็สบายนะครับ ครูก้องถามครับ ครูก้องถาม อะตอมฟอสฟอรัสทุกไอโซโทปเป็นกัมมันตรังสีไหมครับ อะตอมฟอสฟอรัสทุกไอโซโทปเป็นกัมมันตรังสีไหมครับไม่เพราะอะตอมฟอสฟอรัสนั้นเลขอะตอมมันตั้งแต่แปดสิบสี่เป็นต้นไปไหมไม่งั้นอะตอมฟอสฟอรัสถ้าจะเป็นกัมมันตรังสีจะต้องมีบางไอโซโทปเท่านั้นแต่ไม่รู้จะมีไหมแต่ทุกไอโซโทปไม่ได้เป็นกัมมันตรังสีแน่นอน โอเคนะคะเข้าใจความหมายนะโอเคครับ มาดู ข้อที่สองหน้าที่สามสิบแปดครับ ข้อที่สองหน้าสามสิบแปด ตอนนี้ต้องรบกวนหนูเลคเชอร์ในสมุดโน้ตของหนูก่อนนะครับเพราะว่าสมุดยังไม่มาไอเอกสารยังไม่มานะครับ โจถามว่าธาตุใดต่อไปนี้เนี่ยไม่มีไอโซโทปที่เสถียรในธรรมชาติ คำว่าไม่มีไอโซโทปที่เสถียรในธรรมชาติก็คือทุกไอโซโทปเป็นไงครับ ทุกไอโซโทปไม่เสถียร ทุกไอโซโทปไม่เสถียรก็แสดงว่าทุกไอโซโทปเป็นอะไรครับ เป็นกัมมันตรังสี ธาตุใดครับที่ทุกไอโซโทปเป็นกัมมันตรังสีครับ ก็อะตอมในธาตุที่มีเลขอะตอมตั้งแต่อะไรครับ มีเลขอะตอมตั้งแต่ อืมแปดสิบสี่เป็นต้นไปแฟรนเซียมใช่ไหมใช่หนูก็ตอบว่าแฟรนเซียมไม่มีไอโซโทปที่เสถียรในธรรมชาติหนูก็ตอบเลยแฟรนเซียมไม่มีไอโซโทปที่เสถียรในธรรมชาตินีออนใช่ไหมไม่ใช่หนูก็ต้องตอบว่านีออนมี ไอโซโทปบางไอโซโทป
ที่เป็นธรรมชาติ ที่เสถียร
ไม่ดิ ต้องต้องตอบว่านีออนมีไอโซโทปบางไอโซโทปที่ไม่เสถียรในธรรมชาติ นีออนเขียนให้ดูนะมีบางไอโซโทป ที่ไม่เสถียร ในธรรมชาติไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าทุกไอโซโทปนะครับนะครับ หรือถ้าถ้าหนูต้องการป้องกันตัวเองเพื่อ เผื่อการตอบผิดหนูเลือกตอบเฉพาะอะไรครับตอบเฉพาะอะตอมที่ ไม่มีไอโซโทปที่เสถียรในธรรมชาติก็ได้งั้นไอตัวที่กาผิดคือไม่ใช่ตัวที่จะมาตอบนะไอตัวที่จะถูกก็คือตัวที่เอามาตอบนะตะกั่วใช่ไหมไม่ใช่เลขอะตอมมันถึงแปดสิบสี่หรือยังยังโซเดียมใช่ไหมไม่ใช่คาร์บอนใช่ไหม ไม่ใช่ คาร์บอนเลข คาร์บอนเลขอะตอมยังไม่ถึงแปดสิบสี่เลยถูกไหมครับ แล้วทอเรียมใช่ไหมทอเรียม ที เอช ใช่ไหมครับแฟรนเซียมนี่ F R ใช่ไหมครับเลขอะตอมเท่าไหร่ครับที่เมื่อกี้พยายามอยากให้จำอยู่จำได้ไหม แฟรนเซียม เอฟ อาร์ อยู่หมู่ หนึ่ง เอ ไหมลองดูซิ เท่าไหร่จ๊ะ ดูเลขอะตอมหน่อยดูจะได้ผ่านตาด้วย แฟรนเซียมหมู่ หนึ่ง เอ ไหม แปดสิบเจ็ดอ่าแล้วทอเรียม ที เอช เลขอะตอมเท่าไหร่คะทอเรียม อยู่อะไรครับอยู่แอคติไนด์แล้วใช่ไหมครับทอเรียมเก้าเท่าไหร่ครับ เก้าสิบนะครับทุกไอโซโทปไม่เสถียรเรเดียมใช่ไหม อาร์ เอ ถูกไหมครับเรเดียมนี้กระเดิบ มาหนึ่งตัวจากแฟรนเซียมก็เป็นแปดสิบแปดถูกไหมครับโพโลเนียมตัวแรกเลย พี โอ เลขอะตอมแปดสิบสี่งั้นหนูก็ตอบว่าแฟรนเซียม ทอเรียมเรเดียมและโพโลเนียมไม่มีไอโซโทปที่เสถียรในธรรมชาติโอเคนะครับ หนูเอาพวกนี้มาตอบครับ คาร์บอน คาร์บอนมีเฉพาะบางไอโซโทปครับที่ที่ไม่เสถียรในธรรมชาติแต่โจทย์ถามว่าอะตอมใด จ้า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  งั้นเวลาตอบก็ตอบแฟรนเซียมทอเรียมเรเดียมและโพโลเนียมไม่มีไอโซโทปที่เสถียรในธรรมชาติโอเคนะครับข้อที่สองหน้าสามสิบแปดต่อครับไปดูกันต่อ เอาละตอนนี้เดินกันมาถึงไหนแล้วในส่วนกัมมันตรังสี ในส่วนกัมมันตรังสีเดินมาถึงรู้แล้วว่าคืออะไรเอ่ยนะครับต่อไปครับครูก้องข้ามกระโดดไปในส่วน ธรรมชาติของมันอีกอย่างหนึ่ง ธาตุกัมมันตรังสีคืออะตอมในธาตุนั้นเป็นอะตอมกัมมันตรังสีถูกไหมครับ ในเมื่อเป็นอะตอมกัมมันตรังสีหนูดูครับอะตอมกัมมันตรังสีปลดปล่อยอะไรออกมาครับ อะตอมกัมมันตรังสีนั้นนิวเคลียสไม่เสถียรมันปลดปล่อยอะไรออกมาครับรังสีรังสีอาจจะมีเป็นทั้งรังสีที่มีอนุภาคเอ่อรังสีที่เป็นอนุภาคคือมีมวลกับรังสีที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งปกติโดยทั่วไปมันจะปลดปล่อยออกมาผสมปนเปกัน สิ่งที่สำคัญคือในเมื่อนิวเคลียสมันปลดปล่อยรังสีที่มีมวล รังสีนี้มีมวล รังสีมีมวลเกิดอะไรขึ้นครับ มวลของตัวอะตอมมันก็จะลดลงเรื่อยๆเพราะมวลมันหายไปพร้อมกับอะไรครับรังสีที่ปลดปล่อยออกมา งั้นอะตอมกัมมันตรังสีนั้นก็จะมีมวลลดลงเรื่อยๆโอเคไหมครับอันเนื่องมาจากมันปลดปล่อยอะไรออกมาครับ กัมมันตภาพรังสีนั่นเอง ถูกนะครับงั้นอะตอมกัมมันตรังสีมันก็จะมีมวลลดลงเรื่อยๆแต่ธรรมชาติที่ไม่น่าเชื่ออย่างหนึ่งคือ อัตราการลดลงของไม่ใช่เรียกอัตรา ธรรมชาติของการลดลงของมวลมันจะมีหน้าฉงนอยู่อย่างหนึ่ง ปริมาณการลดลงของมวลมันจะมีค่าคงตัวอยู่ค่าหนึ่งเรียกว่าครึ่งชีวิต งงมันคืออะไรเดี๋ยวมาดู ครึ่งชีวิต ให้หนูเข้าใจว่าครึ่งชีวิตนั้น มันคือ เวลา ครึ่งชีวิตคือเวลา สัญลักษณ์ใช้คือ t แล้วหนึ่งส่วนสองที่แปลว่าครึ่ง ครึ่งชีวิตคือเวลา เวลาอะไรครับมาดูสมมติครูก้องมีกัมมันตรังสี A อยู่ ครูก้องมีกัมมันตรังสี A อยู่แล้วครูก้องบอกว่าตอนที่ครูก้องสนใจกัมมันตรังสี A เนี่ยครูก้องไปชั่งมวลของมันมันมีร้อยกรัม มันมีร้อยกรัม มีคนศึกษาแล้วครับว่าครึ่งชีวิตของ A โจทย์ครูก้องบอกว่าครึ่งชีวิตของ A เนี่ย เท่ากับ สิบห้าวัน ความหมายครึ่งชีวิตของ A สิบห้าวันหมายความว่าเมื่อเราเอา A มาตั้งไว้สิบห้าวัน มวลจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งของตอนเริ่ม งั้นตอนเริ่มครูก้องเอามาร้อยกรัมตั้งไปหนึ่งครึ่งชีวิตตั้งไว้ให้เวลาผ่านไปครึ่งชีวิตคือสิบห้าวันมวลเหลือเท่าไหร่ครับ ห้าสิบกรัมทันไหมครับ ทันนะครูก้องวางต่อไปอีกครึ่งชีวิตคือวางต่อไปอีกกี่วัน สิบห้าวันมวลเหลือเท่าไหร่ครับ อ่าก็เหลือครึ่งหนึ่งของห้าสิบก็คือยี่สิบห้ากรัม ทันไหมคะ ครูก้องวางต่อไปอีกครึ่งชีวิตคือวางต่อไปให้เวลาผ่านไปอีกกี่วันสิบห้าวันเหลือเท่าไหร่ครับ สิบสองจุดห้ากรัม ทันไหมครับ ทันไหม งั้นครูก้องถาม ครูก้องต้องเอา A ครูก้องเอา A มาร้อยกรัมต้องวางไว้กี่วันถึงจะเหลือ สิบสองจุดห้า กรัมครับ เวลามันผ่านไปกี่ครึ่งชีวิตสามครึ่งชีวิต นี่ จากนี่ถึงนี่เนี่ย ครูก้องใช้ว่า T ถ้า T นี่คือ T รวมทั้งหมดเท่ากับสามครึ่งชีวิตเท่ากับสามคูณสิบห้าเท่ากับสี่สิบห้าวัน รู้จักครึ่งชีวิตหรือยัง ถ้าอธิบายอย่างนี้เข้าใจง่ายถ้าอธิบายเป็นภาษาพูดอธิบายลำบาก ครึ่งชีวิตมันจะเป็นค่าเฉพาะตัว นะครับสวัสดีค่ะอุณางามนะครับ ครึ่งชีวิตจะเป็นค่าเฉพาะตัวของอะตอมกัมมันตรังสีนั้นๆครึ่งชีวิต ของอะตอมกัมมันตรังสีบางชนิดจะเร็วมากครึ่งชีวิตบาง บาง ครึ่งชีวิตของอะตอมกัมมันตรังสีบางชนิดจะช้ามากๆเช่นครึ่งชีวิตของคาร์บอนสิบสี่เป็นพันๆปี นะครับแต่ครึ่งชีวิตของอะไรเอ่ยของกัมมันตรังสีบางตัวเร็วมากนะครับเช่นสองวินาทีก็มี ไม่รู้ ส่วนใหญ่จะเป็นอะตอมที่มีเลขอะตอมเยอะๆมีเลขมวลเยอะๆนะครับมีเลขมวลเยอะๆก็คือร้อยกว่าขึ้นไป นะครับครึ่งชีวิตเร็วมากนะครับ ทีนี้ การคำนวณเกี่ยวกับครึ่งชีวิตเป็นยังไงล่ะมาดูการคำนวณนะ อ๋อว่าทำไมคันเมื่อกี้ แมงกัดหน้าผากนี่เองนะครับ การคำนวณเกี่ยวกับครึ่งชีวิต พอมาเกาแล้วมันมีแมงวิ่งออกมานะครับการคำนวณเกี่ยวกับครึ่งชีวิต <laughs> ให้หนูเริ่มอย่างนี้ครับเนื่องจากหนูเรียนลอการิทึมกันหรือยัง หนูม สี่ เท่านั้นถูกไหมครับงั้นการคำนวณครึ่งชีวิตของหนูจะไม่ลงไปกระทั่งใช้สูตรลอการิทึมครูก้องก็ไม่สอนหรอกไม่งั้นครูก้องต้องมานั่งสอนลอการิทึมหนูอยู่อีกนะครับ จะใช้ลักษณะการคำนวณโดยใช้แผนภาพ แต่มันสนุกครับ เพราะว่า คณิตศาสตร์ไม่เคยโกหกเรานะครับ คณิตศาสตร์ดีกว่าผู้หญิงบางคนที่ไม่เคยโกหกครูก้องนะครับเช่นเหมือนกันคณิตศาสตร์สำหรับหนูก็ยังดีกว่าผู้ชายบางคนเพราะคณิตศาสตร์ไม่เคยโกหกหนูนะครับมันเป็นอะไรที่ตายตัวโกหกหนูโกหกปือคณิตศาสตร์
ที่
เออ <laughs> อันนั้นหนูคิดผิดไม่ใช่เหรอไม่ใช่คณิตศาสตร์ผิดเออฮะงั้นเวลาหนูโดนหนูโดนโครโมโซมตรงข้ามหนูในที่นี้คือ เอ็กซ์ วาย นะครับโกหกโป้ปดมดเท็จหนูหนูก็จงอุ่นใจว่าอย่างน้อยฉันก็มีเพื่อนอยู่หนึ่งคือคณิตศาสตร์ไม่โกหกฉันเลยนะครับหนูจะได้สบายใจนะครับ หนูบอกว่า แมว การคำนวณใช้แผนภาพแผนภาพยังไงครับหนูจะมีมวลเริ่มถูกไหมครับ มวลเริ่มต้น ผ่านไปเลยครับผ่านไปครึ่งชีวิตให้หนูดูเวลาผ่านไปทีละครึ่งชีวิตนะครับก็เหลือมวล ผ่านไปอีกครึ่งชีวิตก็เหลือมวลครึ่งหนึ่งผ่านไปอีกครึ่งชีวิตหนูก็เหลือมวลครึ่งหนึ่งถูกไหมครับจนเป็นมวลสุดท้ายที่หนูสนใจ เวลาคำนวณให้หนูตั้งสูตรว่าไงครับเวลาทั้งหมด เท่ากับจำนวนเท่าของครึ่งชีวิตนี่คือสูตรแค่นั้นเองครับ เวลาทั้งหมดเท่ากับจำนวนเท่าของครึ่งชีวิตแค่นี้เองครับ ใช้แผนภาพแล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดเท่ากับจำนวนเท่าครึ่งชีวิตก็จบแล้ว นะครับ ในชั้นม ม สี่ นั้น n ตัวนี้จะเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับยังไม่เป็นจำนวนจริงนะครับถ้าเป็นจำนวนจริงหนูต้องใช้ล็อกการิทึมช่วย ในที่นี้ n ต้องเป็นจำนวนเต็มเช่นเป็นหนึ่ง หนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าหกเท่าโบหนูสวยจังเลยแปดเท่าเก้าเท่าสิบเท่านะครับ เอาละลองคำนวณกันหน่อยไหมเชิญครับ
ข้อที่สี่กันนะนะน้องนะ ดูข้อที่สี่ อ้าว ข้อที่สี่
หน้า
หน้าสามสิบแปดตามมัวเลยโดนแอร์ลง ใช่ละ หน้าสามสิบแปด จะบอกว่าไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งมีครึ่งชีวิตแปดวันอ่าได้ครึ่งชีวิตแล้ว แปดวัน จำนวนสิบกรัมนี่คือเริ่มใช่ไหม
ใช่
เมื่อเวลาผ่านไปกี่วันนั่นคือถามหาอะไรครับถามหา ทีว่าเท่ากับเท่าไหร่จึงจะมีไอโอดีนเหลือเท่าไหร่ครับ
สองจุดห้า
อันนี้สุดท้ายถูกไหม ใช่ไหม
สิบหก
งั้นก็เริ่มจากไหนครับก็เริ่มเขียนรูปเลยแหละอุ้ยขอโทษเริ่มเขียนรูปขอโทษครับเริ่มสิบกรัมถูกไหมครับผ่านไปครึ่งชีวิตเหลือเท่าไหร่ครับ
ห้า
เหลือห้าผ่านไปอีกครึ่งชีวิตเหลือเท่าไหร่ครับ
สองจุดห้า
อ่าได้สิ่งที่ต้องการแล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นเวลาผ่านไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
แอนแปด
งั้น ที เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สิบหก
สองครึ่งชีวิตถูกไหมครับ ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับสองคูณแปดเท่ากับสิบหกวันง่ายอยู่แล้วนี่ตอบสิบหกวัน
เย่เย่เย่
เก่งมากโจทย์เสริมนะครับ โจทย์เสริมที่ครูก้องถ่ายให้อยู่หน้าไหนคะ
หน้าสี่สิบเอ็ด
หน้าสี่สิบเอ็ดดูในแผ่นเสริมนะครับหน้าสี่สิบเอ็ดข้อไหนครับ
ข้อ
ข้อเก้านะครับหน้าสี่สิบเอ็ดเสริมนะ โจทย์ให้อะไรครับกราฟมา กราฟในนี้เป็นกราฟของอะไรครับแกนตั้งเป็นของมวล ของแฟรนเซียมแล้วแกนนอนคือเวลา จะต้องใช้เวลากี่นาที ถามหาอะไร T ที่แฟรนเซียมสองสองสามหนัก ยี่สิบกรัมคือเริ่ม จะสลายตัวเหลืออะไรครับ หนึ่งจุดสองห้า กรัมคือท้าย ใช่ไหม การจะหา T ได้เนี่ยต้องรู้อะไรครับ T เท่ากับอะไรบอกครูก้องหน่อยได้ไหม
เท่ากับ
T เท่ากับเท่าไหร่ครับ N คูณครึ่งชีวิตถูกไหมครับเดี๋ยวจากแผนภาพเราจะหา N ได้ถูกไหมครับเดี๋ยวเราจะนั่งวาดยี่สิบผ่านไปครึ่งชีวิตผ่านไปครึ่งชีวิตเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวจะนับได้ว่า N เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมครับประเด็นปัญหาคือติดอะไรครับติดครึ่งชีวิตถูกไหม ประเด็นปัญหาคือติดครึ่งชีวิตแล้วหาครึ่งชีวิตจากไหนล่ะ จากกราฟไง นิยามของครึ่งชีวิตคือเวลาที่มวลลดลงครึ่งหนึ่งตอนเริ่มต้นมวลเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ไม่ใช่จากกราฟนี่
มวลศูนย์
นี่นี่นี่
มวลหนึ่ง
จากกราฟนี้มวลเริ่มต้นคือหนึ่ง เวลาผ่านไป กี่นาทีถึงเหลือ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้มวลเหลือ ศูนย์จุดห้า มวลลดลงครึ่งหนึ่งไหม มวลลดลงครึ่งหนึ่ง มวลลดลงครึ่งหนึ่งงั้นเวลาที่อะไรครับ เวลาที่ทำให้มวลลดลงครึ่งหนึ่งเรียกว่าอะไรครับครึ่งชีวิต ใช่ไหม งั้นเวลาที่ทำให้มวลลดลงครึ่งหนึ่งคือจากศูนย์ถึงยี่สิบ ศูนย์วิถึงยี่สิบวิเอ้ยโทษทีศูนย์นาทีถึงยี่สิบนาทีก็คือกี่นาที ก็ยี่สิบลบศูนย์ถูกไหมครับก็คือยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นได้แล้วว่า ทีครึ่งชีวิตเท่ากับยี่สิบนาที ได้ไหม
โอเคเลย
โอเคเลยทีนี้ก็เหลือแต่แผนภาพแล้วใช่ไหมครับแผนภาพไล่กันดีกว่า
ยี่สิบ
กูกล้องไล่นะยี่สิบกรัม
สิบกรัม
ผ่านไปครึ่งชีวิต เหลือเท่าไหร่ครับสิบกรัมผ่านไปอีกครึ่งชีวิตเหลือเท่าไหร่ครับ ห้ากรัมผ่านไปอีกครึ่งชีวิตเหลือเท่าไหร่ครับ สองจุดห้ากรัมผ่านไปอีกครึ่งชีวิตเหลือเท่าไหร่ครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการใช่ไหมครับงั้นเวลาทั้งหมดผ่านไปเท่าไหร่ครับ ก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครึ่งชีวิต ผ่านไปเท่าไหร่เองสี่ครึ่งชีวิตแล้วครึ่งชีวิตรู้แล้วใช่ไหมครับเท่ากับยี่สิบนาทีก็สี่คูณอะไรครับยี่สิบเท่ากับกี่นาที แปดสิบนาทีตอบข้อไหนครับ
ข้อสอง
ตอบข้อสอง โอเคนะครับ